ไหม ข้าเป็นฤาษี ข้าถูกตัวผู้หญิงไม่ได้ แต่ข้ามีวิชาอาคมแกร่งกล้า ข้าจะช่วยเจ้าเอง เตรียมเบ่งนะ
เจ้าค่ะท่านตา ด้วยความที่ฤาษีสงสารจึงท่องมนต์ช่วยให้นางเงือกคลอดอย่างปลอดภัย
โอมเพียง โอมเพียง โอมเพียง
แล้วเกิดเป็นเด็กผู้ชายอย่างน่ารัก แว่แว่แม่จ๋าลูกออกมาแล้วจ้ะดีใจไหมจ๊ะ ดีใจจ้ะ
เอ๊ะ เด็กคนนี้ เกิดมาเป็นเด็กผู้ชาย มีพ่อเป็นพระอภัยมณี มีแม่เป็นนางเงือก เอ๊ะ ต้องให้ชื่อว่าอะไรดีนะ อ๋อ เอาเป็นสุดสาครก็แล้วกันนะ ดีไหมล่ะ
ดีจ้ะท่านตา สุดสาคร ด้วยความที่มีแม่เป็นนาง